มอไซค์มอไซค์นะครับ วันนี้อัปเดตร้านโชคอำนวยน้องสตังค์นะครับ ไล่ตั้งแต่หน้าร้านไปเลยนะครับ อ่ารถซากรถจอดรถปั้นรถอะไร นะรถเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาสองจังหวะสี่จังหวะนะครับ อ่าเริ่มตั้งแต่แดดนะบางคนสายวิบากสายแดดสายซิ่งแว้น
แดด แดดแดดคันนี้ตั้งมีกล่องอยู่เด้อจ้ะ
มีกล่องให้เนาะ
แมน
อืมตัวนี้มีกล่องให้รถพร้อมเครื่องกดลงไฟมี
เครื่องกดลงไฟมีสี่พันห้าต่อรองได้จ้ะ
เออ สี่พันห้าต่อรองได้
แมน
บ่มีตะเล็บเนาะ
แมนจ้ะ
โอเคสายปั้นเอาไปต่อ
ไม่มีแต่เล่ม
โอเคโอเค
แต่กล้องกล้องนี้ต้องถอดออกว่ามันมันจะหาย
ตัวนี้เป็นของอย่าง
อันนี้ ที ที เอ็กซ์ จ้ะ
ที ที เอ็กซ์
แมน
ที ที เอ็กซ์ มีเอกสารป่ะตอน
บ่มีจ้ะ
บ่มีเนาะ
ยกคันโตแพงสองพันเจ็ด
รถอะไร ยกคันไปสองพันเจ็ด
แมนจ้ะสองพันเจ็ดร้อยบาทตามสภาพ
โอเคสองพันเจ็ดยกไปเป็นอะไรตามสภาพเลยนะครับ
แมน วิบากเลย
K K เค เอส อาร์ มันบ่
แมนจ้ะ
เค เอส อาร์ เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
สี่พันบาทคาวาซากิ
สี่พันบาทคาวาซากิ
แมน
สี่พันบาทคาวาซากิ
จ้ะ
เครื่องกดลงไฟมี
แมนจ้ะ
เอายาวๆกันเลยเอาไล่ไปนะครับ
แล้ว
รถมีเป็นร้อยนะครับ เข้าไปวันนี้อัปเดตเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเทน่านูวาสมายขึ้นมายังไม่ลงรถก็มี
อันนี้
ตัวนี้ยังนะ
เทน่ามาใหม่ล้อแม็ก
เทน่ามาใหม่ล้อแม็ก
มีเล่มจ้ะ
มีเล่มให้ด้วย
แม่น
อืมตัวนี้อยู่ที่
ตอนนี้ว่าจะสี่พันบาท
ครับ สี่พันบาท
เครื่องกดลงธรรมดา
เครื่องกดลง
แต่ตัวนี้จะขี่ได้
ขี่ได้เลย
มีเล่มร้อยยี่สิบห้า
ตัวนี้
เอ็กซ์ ล้อแม็กหน้าหลัง
ร้อยยี่สิบห้าเอ็ก โอ้ดิสเบรกหน้าหลังเลยตัวนี้
แม่น แม่นจ้ะแล้วก็เป็นล้อแม็กพร้อม
อืมเป็นล้อแม็กด้วย
แม่นขี่ได้
ขี่ได้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดพันห้าต่อรองได้จ้ะ
เจ็ดพันห้าต่อรองได้ มีเล่ม
มีเล่ม
อืม
มีเล่ม
มีเล่ม มีเล่ม นี่สายอากิระคือถามอยู่ด้วยอากิระ
อากิระ
อากิระมีคัดมีบ่ มันอากิระบ่มีคัด
อากิระมีค่ะบ่มีจ้ะมีอากิระมาคันเดียว
โอ้ อากิระเพิ่งมาคันเดียวเอง
แมนจ้ะ
ตัวนี้ไม่มีคัดตัวนี้เท่าไหร่ฮะถ้า เอฟซีสายซูซูกิ
ตอนนี้บ่จ้ะ ยกยกคันเนาะอาจารย์
เออยกคันไป
สองพันห้าร้อยบาทจ้ะ
สองพันห้าร้อยบาท
แมน
เครื่องกดลง
กดลงจ้ะ
อืม
แล้วก็มีเซรามาใหม่ล้อแม็กหน้าหลัง
เซล่าเซล่าล้อแม็ก
แมน
หน้าหลัง
ได้มาเมื่อวานนี้
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ล้อแม็กหน้าหลังคันนี้บ่จ้ะ ห้าพันบาทเพิ่นว่าขี่ได้แม่น
ห้าพันบาท ขี่ได้
เพิ่นว่าขี่ได้แต่ว่าตังบ่ทันได้ลองเลย้
โอ ห้าพันบาท เซล่า มีเอกสาร
บ่มีจ้ะปัญหาเล่มไม่เจอแม่น
บ่มีเอกสารหาไม่เจอ
แล้วก็มีเทน่าเลยจ้ะได้ของมาใหม่เทน่าคันนี้มีเล่ม
อืม เทน่า เอาซาลีด้วยนะ
โอ้ชาลีคันนี้ตังซื้อมาว่าสิแต่งไหมจ้ะ
ว่าเอาไทยเอฟซีเพิ่นถามจะขายให้จะขายให้รถ
แต่งเก็บแม่น โอ้มันสิได้ของมาอีกอยู่จ้ะมื้อนี้
มันจะมาเรื่อยๆอยู่เนาะอะไรสามพันเก้ามีแล้วแต่สภาพ
แม่น แม่น แล้วแต่สภาพ อันนี้ตังได้มาใหม่
อืม ตัวนี้มาใหม่
ล้อแม็กคนละขี่ได้ได้นี่มาเมื่อวานนี่แม่
ขี่ได้ที่โอ้โหงามๆเลยตัวนี้เห็นหน้านิว
เดิมอยู่จ้ะแม่
มีเล่มด้วยมีทะเบียนมีเล่มเอกสารขี่ได้เป็น
หกพันบาทแม่นจ้ะ
หกพันบาท เดิมกันเลย เทหน้าเทหน้า ล้อแม็กหน้าหลังเดิมๆมีเล่มมีป้าย ขี่ใช้งานปกติ
แล้วก็อ่าซี่คนถามแตะกอนกดลงแต่ตอนนี้กดบ่ลงแล้วต่างล้อมาอัน
อืม เครื่องกดบ่ลงละ
แมน
อืม
ตามสภาพ สองพันห้าร้อยจ้ะ
สองพันห้า
แกนเกียร์สเตอร์สตาร์ทบ่เชื่อมด้วยจ้ะแม่นแม่นนี่
บ่เชื่อมเนาะ เพราะเครื่องบ่ได้กด
แม่น
ถอดเสื้อออกก็สิได้นั่นละ
แม่น
รถจอดนาน
แล้วก็มีโนวาเดิมๆนี่แหละจ้ะ
โนวาเดิมๆอีกล้อแม็ก
ล้อแม็ก
หน้าหลัง
หน้าหลัง
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าพัน บาทจะต่อรองได้หน้าหลัง
ห้าพันบาทต่อรองได้ ห้าพันบาท
แล้วก็ สมัยคันนี้เขามาใหม่ มี
สบาย
มีเล่มคันนี้คันนี้เล่มเล่มโอนมั้งค่ะต่างจำว่าผิดืนะยังข้างในมาแคนเลยเดี๋ยวมาเมื่อวานนี้
อืม อ ม อืมเพิ่งมาใหม่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้าพันห้าอกไก่ก็มีเป็นดีด
อืมเป็นดิสหน้า
ถ่ายถ่ายสมอยู่จ้ะแม่
ท้ายสีส้มอยู่ โอ้ก็คือตัวใหม่เนาะสีส้ม
สีสมนิดนึงนี่ แม่นจ้ะมันเป็นตัวดีดน้ำเด้อจ้ะอาจารย์
อืมตัวดิสตัวดิสโอ้เพิ่งดูว่าท้ายสีส้มนี่ เนี่ยตัวนี้ท้ายบ่ส้ม
แม่นจ้ะ
บ่เป็นดิส
มันเป็นดีดเป็นดำตัวนี้
อ๋อ เป็นดับตัวนี้เท่าไหร่น่ะ
ตัวนี้หกพันห้า
หกพันห้ามันคือแพงกว่าคันนี้
แม่นจ้ะ เอาตัวนี้เขาไม่เคยติดพ่วงเลยจ้ะแต่ตัวนั้นจะติดพ่วงมาแมน
บ่โอ้คันที่เคยที่เคยติดพ่วงมา
แมน
โอ
มันก็ราคาก็แตกต่างกันนิดนึง
้ อ
แต่สืภาพก็เก็บอีกหน่อยนึง
ม ตัวนี้ตัวใหม่ท้ายส้มเดิมๆกัน
แมนจ้ะ แต่ก็มีเหลี่ยมทั้งสองคันด้วยจ้ะ
โอ้เมืองเมืองโซนิกตัวใหม่ด้วยคนนะเนี่ยตัวนานทะเบียนกรุงเทพ
ไหนจ้ะ นี่บอก
ใช่
อ๋อโซนิคคันนี้ก็ล้อแม็ก
อืม โซนิกโซนิกตัวนี้เท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้บอกจ้ะ
อืม
หกพันบาท
หกพันบาท
แมนจ้ะ
อืม มีเล่มมีเล่ม ฮอนด้าในสองคัน
แล้วก็ไนท์
ในก็มีเหลี่ยมทั้งสองคัน
ไนท์มีเล่มทั้งสองคันคันละห้าพันเก้า
ในร้อยสิบ คันละห้าพันเก้าเนาะ
แมนจ้ะ
อืม ห้าพันเก้าเวียบร้อยเท่าตัวน่ะ
เว็บร้อยคันนั้นสี่พันห้าเครื่องกดลงอยู่จ้ะ
สี่พันห้าเครื่องกดลง
อืมคนใจว่าเป็นวิบาก
คนถามบิ๊กไบค์ผู้นั้นย่างมากผู้หนึ่งบิ๊กไบค์
วิใหม่ที่ใส่จ้ะ
ขั้นตูลูคือยัง อู้อยู่พูดดอกพูดดอกคนนะคนนะ
โอ้คันนี้ไงเลยจ้ะ
แมน บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ ทนถามว่าเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ คันนี้สำหรับคนมักเดิม
เป็นอะไร เออมักเดิมโนวาเนี่ยเท่าไหร่น่ะมีเหลี่ยมพร้อมป่ะ
มีเล่ม คันนี้แมนจ้ะสี่พันเก้าได้เขียนว่ามีเล่มแมนจ้ะยังเขาได้เอาเล่มมาติดเลย
สี่พันเก้าโอ้ รถเดิมรถเดิมโนวาโชคเดียวห้าเกียร์คลัตช์มือ
มีเล่ม แมนจ้ะ
นะ รถเดิมมีเล่มนะครับ
คันนี้
อืม
คันนี้วะจ้ะ
แมน
คันนี้สี่พันห้ายกคันเดอร์ตามสภาพแมน
สี่พันห้า ยกคันไปเลยตามสภาพ
ล้อแม็กหน้าหลัง
อืมล้อแม็กหน้าหลังสี่พันห้า
แมน
บิ๊กไบค์
แล้วก็สมัยอยู่ท้องโลดสองพัน
อืม ไปดูรถบนรถดิ เข้าใหม่มาทุกสัปดาห์นะครับ
แม่นจ้ะ
มีทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์
เอ่อสำหรับชิปปี้ผู้ใดสนใจ
อ่าชิปปี้เนี่ยก็มีนะ
แม่นจ้ะ
ใส่เครื่องซี่ล้อเดิม
ล้อเดิม สามพันเก้าเครื่องกดลง
สามพันเก้าเครื่องกดลง มีคาบูมีเครื่องเครื่องกดลงเป็นเครื่องของ อาร์ ซี เนาะ
แม่นจ้ะ
อาร์ ซี อาร์ ซี
อันนี้ก็ของใหม่ที่กันนี่
อะไรเครื่องเก่า เทน่านิว มาเยอะๆกัน
แล้วก็พวกเครื่องต่างกับแก้ขายอยู่เด้อพวกเครื่อง
อืม เครื่องอะไรก็มีแกะขายพร้อมครบทุกอย่าง
แม่นจ้ะพร้อมส่งอันนี้เพิ่งได้เข้ามาใหม่ยังไม่ลงรถเลย
พร้อมส่ง ยังไม่ลงรถเลยเดี๋ยวไปดูดิ
คันสีแดงสวยเดิมอยู่จ้ะแต่ว่าปัญหาเหรียญไทยบ่เจอ
อืม
นี่ เครื่องดีด้วยจ้ะมีโอไกด้วย นี่
ตัวนี้
เดิมอยู่
Honda Smile
แม่นจ้ะชุดสีก่อน
โอ
ธรรมดาเขาก็ไปใส่ลายใส่สติกเกอร์
้ อืม
คันนี้ไม่มีเล่มแต่ว่าคันนี้ท้ายส้มมีเล่มแต่ว่าสภาพจะไม่ค่อย
อืม ท้ายส้มนี่มีเล่ม อืม ไม่สวยเท่าไหร่
สวย เท่าคันสีแดง
โอ้คันแดงติ๊กเกอร์ยังงามๆอยู่นะ
แม่นจ้ะ แล้วคันแดงเนี่ยอกไก่มันก็มีครบด้วยจ้ะ
อืม ครบสุยางเลย
แม่นเดิมๆตะกร้าก็มีทุกอย่าง
อืม
แต่ปัญหาเหล็กเนี่ยก็เจอ
ใครหาสายสองทีนะครับ Honda Smile สีแดงนี่เท่าไหร่
สีแดงมาจากหกพันถ้วนขี่กลับบ้านได้เลย
ครับ หกพันถ้วนขี่กลับบ้านได้เลย
แมนจะจะบ่มีเล่มอันนี้
โอ้ เอกสารเล่มหาไม่เจอเนาะ
แมนจ้ะ
คันเขียวนี่มีเล่มเท่าไหร่
คันเขียวมีเล่มห้าพันเก้าแต่ว่ายังไม่ติดดื้อ
ห้าพันเก้า ยังไม่ติดเลย
แมนเขาบอกว่ายังไม่ติดแต่เป็นท้ายส้มอยู่
อืม ท้ายส้มอยู่
แมนจ้ะ ตาดีแต่ว่ามีเล่ม
มันมีเล่ม อืม ที่มาใหม่วันนี้เนาะ
จ้ะ
อ่าใครหาอยู่นะครับรถ มอไซค์รถเก่ารถปั้นรถคลาสสิก นะครับสายสองทีสี่จังหวะนะครับ สองจังหวะนะครับอะไรพวกโช้คพวกเบรก พวกคลัตช์พวกเสื้อพวกลูกท่ออย่างนี้นะก็มี นะครับชุดไฟอย่างนี้ก็มีหมดเลย นะครับท่อทรงเดิมทรงใหม่ทรงเก่า
แม่นจ้ะ
ตัวเครื่องนะครับระบบไฟกล่องรุ่นนั้นรุ่นนี้ ชุดไฟนะครับเครื่องพวกนี้นะครับอะไรพวกนี้ นะครับมีเพียบจำหน่ายจะซื้อเหมาพวกอาร์มพวกอะไรมีหมดเนาะ
มีจ้ะ
อ่าพี่จะไปตัดต่อทำซาเล้งอย่างนี้ก็ได้
เครื่องเครื่องจะเมาก็ได้
นะครับก็มา สอบถามดูได้พร้อมบริการส่งทั่วประเทศเลย
ส่งทั่วประเทศแล้วก็เก็บปลายทางได้แต่ว่าปลายทางก็คือบอกเพิ่มแล้วลูกค้าต้องโอนมัดจำก่อนเนาะมันมันมันก็ชัวร์ๆทั้งสองฝ่ายแต่ก็ไม่ได้โอนมัดจำหลายจ้ะร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยเยอะสุดก็คือสองร้อยบาท
นะครับขึ้นขึ้น อ่าเก็บปลายทางได้ อืม อ่า แฟน ใช่ อ่า ครับ
แม่นจ้ะ
มัดจำอะไรนะครับเครื่องพวกเรามีจำหน่าย
แม่น
ร้านอะไรโชคอำนวยนะครับ ที่ตั้งเราจะอยู่ที่บ้านนาด่าน อำเภอ
สุวรรณคูหา
สุวรรณคูหานะครับตำบลนาด่าน จังหวัดหนองบัวลำภู
แม่นจ้ะ
นะครับ สนใจไงเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ติดต่อที่น้องสตังเลย อย่าโทรมาเวลาดึกเนาะพักผ่อนช่วงนี้
จ้ะ แม่นจ้ะ
ไล่งานกันอยู่ นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อะไรชิ้นไหนเป็นยังไงโทรสอบถามได้เลย เครื่อง สอง จังหวะ สี่ จังหวะนะครับวันนี้ก็ฝากคลิปอัปเดตเพียงเท่านี้ โอเค ขอบคุณครับ